Hyundai Staria คันนี้เข้ามาตกแต่งในสไตล์ VIP จะหน้าตามาออกมาเป็นแบบไหนนั้น ไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้เลยครับ ครับผมคันนี้คือ Hyundai Staria รุ่น Premium นะครับ รุ่นแบบไม่มีสลูปลูกค้าขับเข้ามาตกแต่งในสไตล์แบบ VIP ครับ อ่ะ มาเดินเดินมาชมกันเลยดีกว่าตั้งแต่หน้าแถวแรกเลยนะครับ อ่ะ เปิดประตูมานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเจอก็คือเบาะเก้าอี้นะครับ โครงสร้างเดิมแปลงทรงตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับ ในสไตล์แบบ VIP นะครับ ตัวนี้นะครับให้ผิวสัมผัสที่รู้สึกว่านุ่มสบายเย็นนะครับ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนวัสดุเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ ใส่ทรงเป็นแบบหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับ พนักเป็น VIP แบบนี้ทำทั้งตัวซ้ายและตัวขวานะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างเดิมแปลงทรงตัดเย็บหุ้มหนังใหม่ และสีหนังก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าใครหลายคนนะครับที่ใช้ Staria แล้วขับเข้ามาหา เอส ซี ดี นะครับ เลือกที่จะติดตั้งผลงานตัวนี้เข้าไปนะครับทำให้รู้สึกนั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูเนาะรับหลังว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รับหลังมากยิ่งขึ้นในการนั่งโดยสารนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันนุ่มฟูมากยิ่งขึ้นด้วยนะอ่าทำให้การเดินทางไกลๆเนี่ยนะครับนั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ประกอบกับนี่เราก็มีหมอนแบบนี้ให้ด้วยนะ นั่งสบายเลยนี่เป็นไง ค่อนข้างโอเคเลยทำทั้งตัวซ้ายและตัวขวา โครงสร้างเดิมแปลงทรงตัดเย็บหุ้มหนังใหม่สไตล์แบบ VIP ครับโอเค เดี๋ยวไปดูแถวสองกันบ้างดีกว่าครับไป อ่ะโอเค เปิดประตูแถวสองมาสิ่งที่ต้องเจอก็คือเบาะเก้าอี้ VIP รุ่น Series สาม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ก็ยังบอกเหมือนกันว่ามาหลายคนหลายครอบครัวหลายคัน ก็เลือกติดตั้งในสไตล์แบบนี้ เพราะว่ามันง่ายมัน simple นะครับแค่นี้ก็รู้สึกว่านั่งสบายแล้วนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอนนอนรองน่องเลื่อนหน้าถอยหลังเป็นไฟฟ้า หก ทิศทางเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะมาพร้อมกับระบบเป่าลมร้อนลมเย็นเบาะนวดในตัวด้วย นี่ ตัวนี้ได้เป็นนวดแบบถุงลมด้วยนะด้านหลังขึ้นมานะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็หัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับ รับสรีระต้นคอแบบนี้เลย โอ้โห อยากให้ลองมานั่งจริงๆนะครับ ก็ทำแล้วก็ตัดเย็บแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa ผิวสัมผัสเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ปรับด้านข้างมีช่อง ยู เอส บี ด้วยนะอ่าหกทิศทางนะครับ รุ่น Series สามเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ นอกจากนี้นะ แถวหลังนะครับของคันนี้ก็มีทำเพิ่มเติมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปชมแถวหลังกันบ้างดีกว่า โอเคครับ เปิดฝาท้ายมาก็ต้องเจอกับเบาะแถวที่สี่นะครับ จริงๆต้องบอกว่าคันนี้มีทั้งหมดรถรุ่นนี้มีทั้งหมด สี่ แถว ตัวนี้เป็นแถวที่ สี่ แต่ว่าคันนี้มีการเอาเบาะแถวที่ สาม ออกไป เท่ากับว่าตัวนี้ก็จะเป็นแถว สาม โดยปริยายนะครับอ่าแล้วแถว สี่ ตัวนี้ทำอะไรนะครับ ก็มีการเพิ่มในส่วนของเพิ่มล็อกรางด้านล่างนะครับ แบบนี้ทำให้นะครับมีพื้นที่วางของมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าเลือกจุดล็อกได้เลย เพราะปกติเนี่ยถ้าเลื่อนไปเดินหน้าเนี่ยมันจะชนแถวสามใช่ไหมครับ อันนี้เอาแถวสามออกไป เราก็ได้พื้นที่วางสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องทำในส่วนของเพิ่มจุดล็อกรางนะครับทำแล้วนะครับยังทำเพิ่มในส่วนของตัวนี้ครับ แปลงทรง หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ทำให้เอนนอนมากยิ่งขึ้นด้วยนะอ่าแล้วก็มีการพับเบาะลงไปแบบนี้ได้ด้วย นะครับแบบนี้เพราะปกติพับไม่ได้นะครับเพราะว่าสามตัวนี้มันติดกันสามตัวแต่ว่าอันนี้การมีการแบ่งแบ่งเบาะเป็นหกสิบแบบสี่สิบแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้วางของมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่าแล้วก็แปลงเอนเยอะขึ้นด้วยทำให้ตัวเนี้ยเวลาปรับเอนศีรษะก็จะได้นอนเอ่อไม่ติดตัวนี้เนาะเพราะว่า เราเดินหน้าไปแบบนี้นะ อ่า อ่าลักษณะอย่างนี้เลยนะครับลองดูเป็นไอเดียนะครับก็หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝากไว้เป็นไอเดียด้วยครับผม โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับผลงานรีวิวตกแต่งคันนี้ครับกับ Hyundai Staria รุ่น Premium นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ต้องการทำแบบผลงานตกแต่งในสไตล์แบบ VIP นะครับถ้าชอบผลงานตกแต่งสามารถติดต่อตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ ไลน์ แอดหรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่ครับพระรามสองบางขุนเทียนซอยสองหาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ